พี่น้องสูตรดิบครับมาเป็นโตแล้วพี่น้องอืม ทีเด็ดเลยครับทีเด็ด บ่จากขออนุญาตสีกปลาแดกนะครับพี่น้อง สีกนี่ครับมาเป็นตอนเลยครับนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับเบาจากมุมมามมื้อนี้เบาจากมุมมามสิมีสินค้ามารีวิวครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นคลิปรีวิวสินค้าเทื่อแรกของเบาจากด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากับ แจ่วบองแซ่บบักคักครับพี่น้องก็สิมาสามสูตรพี่น้องมื้อนี้ สูตรสุกครับพี่น้องอ่า สูตรสับครับพี่น้อง สูตรดิบครับพี่น้องอ่า มื้อนี้คลิปรีวิวมื้อนี้ก็สิมากับผักที่หลากหลายพี่น้องอย่างแรกก็สิเป็นนี่ครับสตอครับแต่ว่าไม่มีเบอร์รี่ครับเป็นสตอซื่อๆครับพี่น้องอ่าอย่างที่สองจะเป็นลูกโดดครับพี่น้องลูกโดดครับพริกขี้หนูครับพี่น้องอย่างที่สามจะเป็น ผักใบบัวบกบัวบกครับพี่น้องอ่าอย่างที่สี่จะเป็นมะเขือหลากสีพี่น้องครับพี่น้องอย่างที่ห้าจะเป็น ผักกาดหินครับพี่น้องอ่า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง อันนี้แพคเกจจิ้งครับพี่น้อง อ่าแจ่วบองแซ่บบักคัก ก็สิแพ็คมาครับเป็น ฝากระป๋องครับพี่น้องอันนี้เพื่อกันแจ่วมันเสียพี่น้องอ่า เปิดเลยครับเปิดเลย อืม สูตรแรกครับสูตรแรก สูตรแรกสูตรสุกครับพี่น้อง สูตรสุกครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องคำแรกมาประเดิมครับพี่น้อง อืม แจ่วบองแซ่บบักคัก อืม กลิ่นหอมครับพี่น้องกลิ่นบ่แรงครับพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแจ่วบองครับยี่ห้อนี้กลิ่นบ่แรงครับพี่น้องความเผ็ด กำลังดีพี่น้อง อันนี้เป็น สูตรสุกครับพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่ บ่มักกินปลาร้าดิบครับพี่น้องสูตรนี้ครับจัดได้ครับฝาเหลืองพี่น้อง แจ่วบองแซ่บบักคักฝาเหลืองสูตรสุก นะคำสองพี่น้องเราจะขอเทสกับสสตอครับบ่มีเบอร์รี่ครับพี่น้องอืม อืม เข้ากันดีพี่น้อง นี่พี่น้องพี่น้อง อืมคำนี้ขออนุญาตใส่กับผักกาดหินนะพี่น้อง แจ่วบองสูตรสุกครับ กระปุกต่อมาเป็นแจ่วบองแซ่บบักคักสูตรดิบพี่น้องมันเนี่ย เปิดฝาครับเปิดฝา นี่ครับแพคเกจจิ้ง แพ็คมาอย่างดีพี่น้อง เปิดแล้วครับเปิดแล้ว นี่ครับพี่น้องสูตรดิบครับ อืมอันนี้จะได้กินปลาแดกครับกินปลาร้าเฮาครับกินความดิบไปเลยครับพี่น้องอ่า อันนี้ก็จะกินแรงเนี่ยครับพี่น้องอ่า แต่ถ้าบางคนพี่น้องท่านใดนะครับมักกินแจ่วบองดิบครับพี่น้อง ฝาเขียวพี่น้อง ขวดเขียวครับพี่น้อง มาพี่น้อง ประเดี๋ยวคำแรกครับ แจ่วบองแซ่บบักคักสูตรดิบ มาเป็นตัวๆเลยพี่น้อง อืม ต้นหอม พี่น้องสูตรดิบครับมาเป็นโตแล้วพี่น้องอืม ทีเด็ดเลยครับทีเด็ด มาจากขออนุญาตสิกปลาแดกนะครับพี่น้อง โอ้เหนียวเลยเนาะโอ้สีกปลาแดกพี่น้อง สีกนี่ครับมาเป็นตอนเลยครับนี่ อืม แจ่วบองแซ่บบักคักสูตรดิบพี่น้องเนี่ยมาเป็นโตเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตมุมมามนะครับคำนี้ครับ อืมพี่น้อง เยี่ยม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 ครับนี่พี่น้อง อืมใส่กับต้นหอมนะครับเนี่ย ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของบ่าวแจ็คมุมมามครับก็ฝากพี่น้องไปกดไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้นำด้วยครับเวลาบ่าวแจ็คลงคลิปพี่น้องก็สิได้บ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวแจ็คพี่น้องคือจังมื้อนี้ครับ คลิปรีวิวแจ่วบองแซ่บบักคักสามสูตรพี่น้องครับ มาครับอันนี้กระปุกต่อมาครับอันนี้เป็น แจ่วบองแซ่บบักคักสูตรสับพี่น้องอ่า ประเดิมครับเปิดเปิดเปิด บ่ได้นะครับ ได้กินปลาร้าแล้วรู้สึกว่ามีแห้งพี่น้อง เนี่ยกระปุกนี้เปิดมานี่หอมเลยพี่น้อง อืมหอมปลาร้ามาก มามาครับพี่น้องคำแรกคำแรก เนี่ย เนี่ย อืมพี่น้องครับเนี่ย ใส่กับผักกาดหินนะครับพี่น้อง เนี่ย แจ่วบองแซ่บคักสุดสับพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง ผู้ใดมักแกล้มผักผู้ใดมักกินกับข้าวได้เบิดพี่น้อง ความเผ็ดกำลังดี บ่เผ็ดแรงครับ ผู้ใดแบบมักกินแจ่วบองครับมีสามสูตรพี่น้องสูตรสับสูตรดิบสูตรสุกพี่น้องมักสูตรใดจัดเลยครับพี่น้อง นี่ครับตะกร้าครับผู้ใดสนใจสินค้าครับ เข้าไปในตะกร้า TikTok ของช่องเจ๊าะแจ๊ะ Channel ครับพี่น้องก็สิมีตะกร้าครับผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อผ่านตะกร้าของช่องบ่าวจักรได้เลยนะครับ อันสูตรบ่าวจักรถูกใจก็สูตรดิบพี่น้อง มาเป็นโตเลยพี่น้องโอ้ยถูกใจครับ มาพี่น้องอันนี้สูตรสุกครับสูตรสุก โอ้เหียเหียเหียโอ้เหียเหียพี่น้องโอ้เหียเบิด เอาไหมเอาไหม พี่น้องอื้อหือ ผู้ใดมักปลาแดกตอนครับพี่น้องต้องจัดครับสูตรดิบพี่น้องมาเป็นโตเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับเป็นโตเลยครับพี่น้องมือไข่คำนี้บ่จากคอยมุมมากนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่จากจะมาคลิปพี่น้องคลิปนี้ก็เดินทางจนมาฮอดคำสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปรีวิวแจ่วบองแซ่บบักคักสามสูตรพี่น้องสำหรับคลิปหน้าสิเป็นสินค้าหยังกะ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าครับพี่น้องเจอกันสินค้า หน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แจ่วบองแซ่บบักคักกะสวัสดีครับ